สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผม Quebs ครับ อยู่เกมเศรษฐี2 วันนี้เราก็อยู่กับเซตที่มีคนขอเข้ามาคุณลักษกรนะ เป็นเซตที่คอนเทนต์ที่สุดของช่องอีกเซตหนึ่งครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเซตได้หรือเปล่านะ เพราะว่าเขาขอมาว่าขอวูตัวเดียวครับ <laughs> ผลลัพธ์ก็คงไม่ต้องคาดหวังไม่ต้องพูดถึงกันเนาะ ผมก็เลยแถมเกมเบิ้ลมาเบิ้ลกลับไม่โกงให้ดูครับ ก็เป็นเกมเร็วเกมสนุกสนุกเกมนึงนะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันทั้ง2เกมเลยครับ มาครับก่อนอื่นก็ไต่ไปก่อนเลยนะวูตัวเดียวครับ จริงๆเล่นห้องไหนก็ไม่ต่างกันเนาะเพราะฉะนั้นผมก็เลยไปเล่นห้องปกติแหละ Expert 3ที่ผมเล่นเป็นประจำเนาะ มาครับตอนนี้แต้มก็อยู่ที่ 4,120 นะเก็บแต้มจากห้องนี้มาได้ 1,200 ครับ ก็เล่นมานานเหมือนกันนะ อยากเห็นตอนแต้มตันเหมือนกันครับไม่รู้จะเล่นถึงตอนนั้นเมื่อไหร่นะ น่าจะนานมากๆครับ หรือเผลอๆจะไม่ถึงเอานะเพราะว่าแต้มบนๆก็คงจะมีแต่สายเติมเนาะ Legendary อะไรเงี้ยเราคงจะสู้ไม่ค่อยไหวครับ นอกจากดวงดีจริงๆนะ เกมนี้เราก็ต้องหวังพึ่งดวงจำนวนมากนะถ้าอยากจะเล่นได้แบบ ชิวๆอะไรเงี้ยอาจจะต้องเดิน3-1ไปเลยครับ ให้วูแบบให้เบิ้ล2มารัวๆอะไรเงี้ยเล่นลายไปใส่หน้าเขาไปเลยอะไรเงี้ยน่าจะได้อยู่นะ มาดูกันครับหลังจากหาห้องมานานเจอกับแอนตี้ฮีโร่ เราเป็น ฮีโร่หรือเปล่าอะ
Let's decide the turn order.
<laughs> เราเป็นฮีโร่ให้เขา anti ไหม
You go first.
โอเคเราได้เดินก่อนนะ4-3ครับ อุ้ย
Your turn.
เขาเป็นสายแบบเพิ่งเริ่มด้วยนะ 1-2 ดาวกันเองครับ
5.
แหมเสียดายไม่ได้เอาเซตหลักเรามานะ จริงๆเซตไหนก็ได้แหละน่าจะสู้ได้ง่ายกว่านี้เนาะ
10.
<laughs> เพราะว่าเขาเป็นแค่ผู้เล่นใหม่เองครับ การ์ดตัวละครเราดาวเยอะๆเนี่ยได้เปรียบกว่านะแต่ถ้าเขาดวงดีจริงเราก็เซตไหนไม่ต่างกันครับ
Your turn.
อันนี้ผมทอย6ไปก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่า4มันมีโอกาสเบิ้ล
6.
มากกว่านะเก็บ4ไว้ก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราทอย7เข้าร้านค้าได้นะ
Select a block.
ผมสร้างหลังเล็กไป ประหยัดตังค์ครับเราไม่มีตัวทำตังค์นะ
6.
แต่เขาก็ยังจะเข้าร้านค้าแฮะน่าจะขโมยเมืองแหละครับถ้าเข้าร้านค้าไม่ก็เต่าเบิ้ลนะ
Fortune card.
โอเคขโมยเมืองนะแต่อย่างนี้ก็
Your turn.
ไม่ได้เสียหายมากครับเพราะว่าเราขโมยคืนแค่20 ล้านเองนะเขาขโมยเราไป70
7.
ล้านครับ
Select an item to purchase.
<laughs> ดังนั้นผม สร้างลาย 4ไปเลยนะ
Fortune card.
แล้วก็เดี๋ยวทอย10ถึง12ได้ครับ
Select an area.
อันนี้สร้างหลังใหญ่ได้เพราะว่ามันสร้างฟรีเนาะ เราเสียตังค์ซื้อไปแล้วอะ
Double. 6.
โอ้โหแล้วเขาเบิ้ลก่อนครับอย่างนี้ทรงไม่ดีแล้วหรือเปล่าถ้าการ์ดตัวละครเขาใช้ได้ครบเซตเมื่อไหร่นี่แย่เลยนะ
Double. 2.
โหแล้วเขามี2อีกครับ ก็น่าจะเอา4ลาย3นะ โอเค อย่างที่คิดครับ แต่ถ้าเป็นผมจริงๆ ผมจะไปตัดลาย 1นะ
Your turn. 10.
โอเค เราได้10ครับ ไม่เบิ้ลนะ ก็เดินไปครับ เราก็ได้1 4นะ เขาได้2 4ละ คือที่บอกว่าไปเอาสีลาย1เนี่ย เพราะว่า
Double.
เดี๋ยวมันเดินมาลาย3 ต่อได้นะ
12.
แต่ว่าลาย3เนี่ย มันเดินไปลาย1ต่อยากครับ ถ้าเขาไม่เบิ้ล12แบบนี้ <laughs> แหมกำลังอธิบายอยู่ ซิทคอมจังเลย
Double. 2.
ว้าว จบเกมเลยไหมเนี่ย ไม่น่าเนาะ เขาน่าจะต้องแบบรอไปขึ้นรถไฟเดือน ตาเดินหน้า
11.
โอเค มี11นะ ถ้าอย่างนี้ถ้าเขามีเท่าไหร่10ปะ
Your turn.
ถ้าเขามี10เขาก็ชนะเลยครับ เพราะว่าเราไม่มี7ถึง9ด้วยซ้ำนะ ลองเปลี่ยนวูดูไหม หรือว่าเราเปลี่ยนไปเลยดีกว่า ไปเลยแล้วกันครับ
Double. 10.
อ้าว ได้เบิ้ลด้วย
Select a block.
จริงๆ เปลี่ยนวูมาตัดก็ไม่แย่นะ แต่ว่าผมมองว่าตรงเนี้ยเราตัดตรงไหนเขาไปก็ไม่ช่วยแล้วครับ เราต้องตัดอย่างน้อย2 จุดเนาะ
Your turn.
เพราะเขามี ป้าเลอควีนครับ เราตัดเนี่ย สมมุติเราทอย4อย่างเงี้ย ตัดเขาไปก็ เขาก็ซื้อคืนก่อนขึ้นรถไฟได้เนาะ เพราะฉะนั้นผมกดวูไปเลยแล้วกันครับ กดเล่นนะ เดี๋ยวไม่ได้ใช้ครับ เอ้า ยังให้เบิ้ล 12มา
Your turn.
โอเค งั้นเราก็กดเบิ้ล12ไปแล้วกันครับ ไป
Double. 12.
อันนี้ซีโรลาบนะ เขาเบิ้ลดีมากนะ
Your turn.
จริงๆแล้วสำหรับคนที่เล่นเซตอื่นๆที่ไม่ได้
11.
มีเต่าเบิ้ลอ่ะ เหมือนที่ผมเคยพูดไปคลิปกันก่อนครับ คลิปไหนไม่รู้แหละ ที่บอกว่า ผมไม่ค่อยกล้าเล่นเซตอื่นๆที่ไม่ใช่เซตหลักผม เพราะว่าแบบนี้แหละครับ ก็คือ เรากลัวไม่เบิ้ล ถ้าสมมติว่าเนี่ย อย่างผมไปเล่นเซตเขาอย่างเงี้ย แล้วถ้าผมไม่เบิ้ลเลย แล้วอีกฝ่ายเขามียุนอาอย่างเงี้ย
7.
สมมติคนปกติที่ใช้ยุนอากันเป็นหลักอะไรเงี้ย เราก็เสียเปรียบแล้วนะ
Landmark constructed.
แค่นั้นเราก็เสียเปรียบแล้วครับ
Your turn.
ไป อ้าว เขายังจบเกมไม่ได้แฮะ
9.
ไม่เป็นไร เราก็เดินไปเรื่อยครับ ไม่สร้างนะ
11.
เปลืองตังครับ โดนตัดตังไปละ
Landmark constructed. Your turn.
ไปครับ อันนี้เดินลม กินลมชมวิวแล้วครับ
Your turn.
เดินเล่นกันแล้วนะ ชัยชนะมันถูก
6.
กำหนดไว้แล้วครับ ผมซื้อเมืองตรงไหนที่เขาต้องการไม่ได้เลยนะ ไม่งั้นเลอควีนขโมยก็จบเลยครับ เหมือนเขาจะจนๆ แต่จริงๆเขาไม่จนนะ เนี่ยครับ เขามีเฮนรี่ เขามีนิโคนะ เพราะฉะนั้นยังไงเราก็สู้เรื่องตังค์ไม่ได้ครับ ตัดเมืองเขาไปยังไงก็แพ้นะ
4.
โอเค จบเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ ถ้าใครมองว่า เอ้ย ผมไม่ยอมตัดเมืองเขานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละครับ ตัดไปก็ไม่ได้แปลว่าเราจะชนะนะ เพราะฉะนั้นผมยอมซีโรราบเลยดีกว่าสำหรับคนนี้ เบิ้ลรัวๆตั้งแต่ต้นเกมครับ แหม ไม่เกรงใจพี่วูเราเลย อย่างน้อยๆวูก็ให้โอกาสเราเบิ้ลนะ มาครับ มาดูกันอีกเกมดีกว่า เป็นเกมต่อเนื่องกันเลยนะ แต่ว่าเอาเซตเดิมผมกลับมาแล้วครับ เพื่อความสนุกเร้าใจในการเล่นคอมโบของเรานะ จริงๆบูไม่ใช่ตัวที่แย่นะครับ สำหรับใครที่ไม่มี การ์ดสร้างลูกเต๋าเนี่ย สำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นสายฟรีอะไรเงี้ย ไม่มีเบียร์ซิเซ่หรือว่ายุนอายังดาวน้อยๆอะไรเงี้ย วูก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ ที่จะทำให้ได้เบิ้ลมาเหมือนกัน เมื่อก่อนผมก็เคยใช้วูนะ ใช้คู่กับเบียร์ซิเซ่อะไรเงี้ย
Let's decide the turn order.
ไปครับ เราได้9นะ เราได้5ครับ เราได้เปิดก่อน
You go first.
แล้วนี้คือเพิ่งเห็นชื่อ เว็บเหรอ <laughs>
Your turn.
เว็บจิม JM
4.
ไม่รู้ความหมาย นะฮะ
Select a block.
อาจจะเป็นชื่อแฟนหรือเปล่า เว็บกับจิมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ แต่ไม่ใช่ผมนะ <laughs> สำหรับใครที่ไม่รู้จะเรียกผมว่าอะไรหรือว่าไม่รู้ชื่อเล่นผมเนาะ
Your turn.
เพราะว่ามีคนเคยคอมเมนต์ถามเข้ามาครับ ผมชื่อเล่นเว็บนะ
4.
ก็ชื่อที่ตั้งเนี่ยแหละครับ ไอตัว K กับ S เนี่ย ถ้าใครเดาออกก็อาจจะเดาไม่ได้ยากมากเนาะ ก็คือตัวแรกของชื่อจริงกับตัวแรกของนามสกุลครับ
7.
Your turn.
<laughs> ก็เลยมาประกบหน้าหลังเป็น
7.
Quest นะ
Select an item to purchase. Fortune card.
ส่วนวิธีการอ่านออกเสียง เนี่ยใครจะอ่านว่า
Select an area.
K-Web ก็ได้ จะอ่านว่า KWebS ก็ได้ หรือถ้าผมเนี่ย ผมจะชอบอ่านพยางค์เดียวนะ มันเท่กว่าครับ ก็คือ Quebs เหมือน School อะที่อ่านแบบเป็นพยางค์เดียว
Double 8.
พูดไปพูดมาเขาเบิ้ลใส่เราอีกแล้วครับ เบิ้ล8มานะ ได้ลาย3ครับ
6.
แล้วก็6นะ อย่างนี้เขาจะตัดไหม เขาไม่ตัดครับ ถ้าจริงๆ ถ้าเขาจะมาลงลาย4แบบนี้ ยังไงเขาก็ต้องตัดเมืองเรานะ
Your turn.
เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเข้าร้านค้ามาสร้างเมืองแบบนี้เนี่ย
11.
แปลว่าเราจะเอาสีครับ
Select a block.
แปลว่าเรามีเต๋าทอยสีแน่นอนนะ ถ้าสมมติว่าใครเล่นแล้วเจอแบบนี้ ยังไงตัดเมืองไปดีกว่านะ
Out a city.
ถ้าคุณไม่มีการ์ดนางฟ้า หรือต่อให้มีการ์ดนางฟ้าจริงๆตัดไปน่าจะดีกว่าครับ ไม่ให้เขาได้คู่สีแบบนี้นะ
Double 10.
เพราะพอผมได้คู่สีแบบนี้เนี่ย เขาจะมาตัดยากมากนะ เนี่ย ค่าปรับ70ล้านอ่ะ <laughs> รวยแค่ไหนก็จนนะ เดินมาตกทีก็คือเสียนิโค1ครั้งอะครับ 70 ล้านบวกกับค่าซื้อต่อ
Double 12.
ไม่พูดพร่ำทำเพลงเบิ้ลไปอีก2 ทีครับ
Fortune card.
เขาเบิ้ลไป2ครั้งแล้วนะ ถ้าไม่รวมยุนอา ถ้างั้นผมตาต่อไปผมขอเบิ้ลบ้างได้ไหม
11.
แต่เราเบิ้ลไปไหนก็ไม่ดีนะอันนี้
Nice!
อันมีจุดที่ดีแล้วครับ
Your city's been bought out.
อันนี้เขาโชคดีที่ได้ลด 50% มาก่อนที่จะมาตรงนี้นะ
Your turn.
ก็เหมือนซื้อ คืนไปแบบ
Select a card to acquire.
ราคา เท่ากับตอนที่เราซื้อมาครับ
Your turn.
หมายถึงซื้อเขามา ได้เบิ้ล2มาเอา4 คืนครับ
Double! 2. Select a block.
เดี๋ยวอย่างเงี้ย ผมจะได้เบิ้ลดีละ
No way.
ถ้าเบิ้ล 12 นะ ก่อนหน้า นี้เรายืนตรงนั้นนะเบิ้ล12
Bought out a city.
ลงเมืองตัวเองนะ ไม่ค่อยดีครับ แต่อันนี้ถ้าได้เบิ้ล10 หรือเบิ้ล12 เนี่ยดีละ
Your turn.
มาทอยไปเลยครับ เงินเรา
Double!
เหลือนะ
10.
เพราะว่าเดี๋ยวต้องจุด ผ่านจุดสตาร์ทอีกครับ
Select a block. No way. Bought out a city.
เผื่อใครมองว่า เอ้ย เดี๋ยวเงินไม่พออะไรอย่างงี้ อันนี้เราชนะแล้วเนาะ ผมใช้
Your turn.
การ์ดเล่นหน่อยแล้วกัน นี่ครับ เดี๋ยวสร้างแลนด์มาร์กนะ เอา progress quest ครับ ล่าสุดมี achievement อะไรสักอย่าง ผมเพิ่งผ่านไปอ่ะ อึ้งเหมือนกันนะ ว่าแบบ
Landmark constructed.
เล่นไปเรื่อยๆ สร้างเมืองเป็นพันครั้งอะไรเงี้ย
Your turn.
แบบ โอ้โห เป็น หมื่นเลย
Select a block.
ไม่ได้เป็นพัน
Jump. 5. Select a block.
นานงั้นครับ achievement เกมนี้ เรียบร้อย อันนี้เราเบิ้ลแค่ครั้งเดียวนะ เพราะฉะนั้นเขาว่าเราไม่ได้ครับ ไอ้เบิ้ล2นั้นจากเบียร์ทีเซ่ เบิ้ล12ได้แค่ครั้งเดียวนะ เขาเบิ้ลไป2ครั้งครับ แต่เขาปิดเกมไม่ลงนะ เพราะฉะนั้นก็เรียบร้อยครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ2เกมนี้นะ เกมแรกเนี่ยอาจจะไม่ต้องคาดหวังผลลัพธ์กัน แต่ว่าก็ดูกันได้แบบสนุกๆนะ จริงๆ ถ้าสมมุติว่าเป็นฝ่ายผมที่เบิ้ลแบบนั้นเนี่ยอาจจะได้เปรียบกว่านี้นะ อาจจะดูสนุกกว่านี้ครับ แต่ว่าก็นั่นแหละ ผมไม่สามารถที่จะ เล่น เซตบางเซตเพื่อหาคอนเทนต์ดีๆที่สุดให้ได้นะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย account ผมจะตังค์ไม่พอครับ แล้วผมไม่ใช่สายเติมเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าตังค์มันลดไปเรื่อยๆ แล้วมันทำให้ในอนาคตผมเล่นเกมนี้ต่อไม่ได้เนี่ย มันจะลำบากเอานะ <laughs> เดี๋ยวทุกคนจะไม่มีคลิปดูครับ ส่วนเกมที่2ก็คือเบิ้ลมาเบิ้ลกลับไม่โกงแหละ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วย สำหรับคลิปวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ